นุนิวดีใจเพลงใหม่กระแสตอบรับดีได้อิงฟ้ามาร่วมงานเผยเฮียซีขอเพลงไปฟังก่อนใครนุนิวชวรินทร์ปล่อยเพลงใหม่ขึ้นใจได้อิงฟ้ามาเป็นนางเอก เอ็ม วี แอบเขินตอนเจอกันครั้งแรกเผยเฮียซีขอไฟล์เพลงไปฟังก่อนดีใจที่เฮียอยากฟังเสียงเพราะอยู่ด้วยกันมานานกลัวเขาเบื่อแล้วล่าสุดวันที่ แปด พฤษภาคมที่งานแถลงข่าวเปิดตัวรายการ Thailand Music Countdown ณ ห้องแกรนด์ฮอลล์ชั้น สาม True Digital Park พิธีกรประจำรายการคนเก่ง นุนิว ชวรินทร์ เพริศพิริยวงศ์ได้ปล่อยซิงเกิลที่ สาม เพลงขึ้นใจไปไม่นานมานี้ดีใจที่แฟนๆชอบ พร้อมขอบคุณพี่อิงฟ้าที่แบ่งเวลามาร่วมงาน เพราะรู้มาว่าพี่เขาคิวแน่นมาก แอบเผยว่าเตรียมมีคอนเทนต์ลับๆฝากแฟนๆรอติดตาม เพลงใหม่ ขึ้นใจ กระแสตอบรับดีมาก ซิงเกิลที่ สาม ของผมเพลงขึ้นใจเพิ่งปล่อยไปสองวันครับ feedback เป็นยังไงบ้าง วันที่ปล่อยนั่งไล่อ่านคอมเมนต์ทั้งคืนเลยครับแทบไม่ได้นอนดีใจที่แฟนๆชอบอยากขอบคุณแฟนๆที่ช่วยส่งต่อเพลงนี้ แล้วพูดถึงเพลงนี้กันเยอะมากๆขอบคุณแฟนๆที่อิงฟ้าด้วยครับที่สำคัญขอบคุณที่อิงฟ้าเช่นกันที่รับเล่น เอ็ม วี นี้แล้วก็ช่วยปั่นเทรนเยอะมากๆเลยร่วมงานกับพี่อิงฟ้าเป็นยังไงบ้างเพลงนี้เหมาะกับพี่อิงฟ้ามากเลยครับรู้สึกว่าตอนที่กำลังเลือกนางเอก เอ็ม วี ว่าเป็นใครดีคิดแล้วนึกไปถึงพี่อิงฟ้าเพราะพี่เขาสวยรู้สึกว่าถ้าแต่งชุดที่ออกแนวพีเรียดที่เข้ากับ เอ็ม วี เพลงนี้น่าจะสวยมากๆซึ่งก็สวยจริงๆรู้ไหมว่าพี่อิงฟ้าคิวแน่นมากอันนี้รู้ดีเลยครับเพราะพี่อิงฟ้าเล่าให้ฟังว่าจริงๆแล้ววันถ่ายเหมือนจะเป็นวันว่างเพียงไม่กี่วันที่พี่อิงฟ้ามีแต่ว่าก็เจียดเวลามาให้ได้ผมอยากขอบคุณพี่อิงฟ้าอีกสิบล้านรอบเลยพอพี่เขาตอบรับเราใจฟูแค่ไหนดีใจมากเลยครับผมรู้จักพี่อิงฟ้าห่างๆมาตั้งนานแล้ว แต่เรายังไม่เคยเจอกันแล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าพี่อิงฟ้ารู้จักเราหรือเปล่าแต่อยากจะร่วมงานกับพี่อิงฟ้าสักครั้งหนึ่งครับซึ่งในวันนี้ได้ร่วมงานกันแล้วได้รู้จักกันแล้วตอนนี้ก็เป็นพี่สาวกับน้องชาย แต่พี่อิงฟ้าเขาบอกจะเป็นแม่กับลูกไม่ยอมครับเราต้องเป็นพี่สาวกับน้องชายเดี๋ยวจะดูห่างกันเกินไปอยู่ในกองเมาส์ฉ่ำไหมคุยเล่นกันครับแต่ตอนแรกที่เจอกันผมเขินพี่อิงฟ้าแล้วก็เกรงด้วยครับอย่างซีนเต้นรำมันต้องอยู่ใกล้ๆกันมากเลยต้องมองหน้ากันไม่ค่อยกล้ามองเท่าไรครับเกรงใจแล้วก็เขินด้วยแต่ก็สนุกดีครับเฮียว่าไงบ้างปกติเฮียจะดูก่อนผมครับแต่รู้สึกว่า เอ็ม วี นี้อาจจะไม่ได้ดูเพราะว่าเฮียอันนี้ยังไม่บอกละกันครับว่าจะมีอะไรโปรเจกต์ลับก็ไม่เชิงลับหรอกครับเป็นคอนเทนต์ลับๆอีกคอนเทนต์หนึ่งเฉยๆก็เลยไม่แน่ใจว่า เอ็ม วี นี้เฮียได้ดูก่อนหรือเปล่าแต่ว่าเฮียก็ดีใจอยู่แล้วแหละครับที่ได้พี่อิงฟ้ามา เล่นด้วยเพราะว่าเฮียก็รู้จักพี่ฟ้าอยู่แล้วครับ แต่เฮียช่วยปั่นเทรนเยอะมากเลยครับแล้วเฮียก็ขอไฟล์เพลงไปฟังก่อนที่เพลงจะปล่อยด้วยครับดีใจที่เฮียอยากฟังเสียงหนูเพราะว่าจริงๆเฮียน่าจะได้ฟังบ่อยแล้วล่ะครับอยู่ด้วยกันมาก็หลายปีแล้วได้ยินเสียงก็เกือบจะทุกวันไม่รู้ว่าเบื่อเสียงหรือยังแต่ก็อยากขอไฟล์เพลงไปฟังก็ดีใจครับ แฟนๆที่อิงฟ้าชื่นชมเราขอบคุณมากเลยครับแฟนๆที่อิงฟ้าน่ารักมากช่วยดันผลงานของพี่อิงฟ้าและผมที่อิงฟ้าชมผมว่าน่ารักก็ขอบคุณมากเลยครับแต่ว่าพี่อิงฟ้าน่ารักกว่าครับ ฝากเพลงนี้กับแฟนๆหน่อยขอฝากซิงเกิลที่สามของนุนิวด้วยนะครับชื่อเพลงว่าขึ้นใจสามารถเข้าไปฟังได้เลยครับที่ YouTube ดี เอ็ม ดี Music หรือว่าทางสตรีมมิ่งทุกๆแพลตฟอร์มเลยครับเพิ่งปล่อยไปสดสดร้อนๆอยากบอกว่าเป็นเพลงที่ไพเราะมากๆเพราะได้พี่แอมอัจฉริยาคนเก่งของเรามาแต่งให้อีกแล้วครับ ถูกใจทุกคนแน่นอนเป็นเพลงช้าที่เศร้าแต่ก็มีความสวยงามอยู่ในนั้น ใครที่กำลังรู้สึก down down หรือว่าเนื้อหาเพลงก็ขอส่งมอบเพลงนี้ให้ทุกคนเลยครับแต่ว่าอย่า down ไปกับเพลงมากนะครับเราต้องมีความสุขด้วยครับ